นี่ได้แล้ว สบายดีน้องมี
สบายดีเนาะมื้อนี้สิมาพามาเลาะบอนโซนผักเนาะทุกคนเนาะไปมาเบิ่งกันเลยทุกคน
โซนพัก อ่ะหิวดูนี่
มาให้โซล่าพาเลาะเนาะทุกคน
จ้า
ถึง
ป้าเฮ้ยสบายดีเฮ้ยมึงออกกล้องเด้อมานี่เด้อ มึงเล่นคืองามแท้
แต่งามคือแม่ค้านี่แหละเนาะ
กูขอถ่าย ได้เฮ้ย
จ้า
ขอได้เบิ่งบัดเวลาเฮาเฒ่าหั่นเด้เวลาเฮาคิดฮอดกันหั่นเด้เฮ้ยมื้อหน้าเดี๋ยวสิมาซื้อซอยเด้อจ้า
จ้าเจ้า
เฮ็ดเพื่องมื้อนี้โล70บ่ ป้าไม่ค่ากันเนาะ
ปีหน้าสิซื้ออีกคันหนึ่ง
เออ งามอีหลีเนาะเฮ้ย ป้าเฮ็ดเพื่องคืองามแท้เจ้ เนาะ มื้อหน้าก่อน พักอีก อยู่ตลาดใหญ่เซโนเด้อจ้าทุกคน งามเนาะเฮ้ยเนาะไม่ค่าก็คืองามเนาะเฮ้ยใจดีพร้อม
นั่นน่ะยังวะ งามงามงาม
สงสัยแหละ ป้าหมกเพชรก็หลายสลัดอีกโลเขาได้สลัดฮะ เจ้าบ่าวซื้ออันเป็นโลเนาะกูผัดซื้อเลยได้เฮ้ย มื้อหน้าก่อนกูเลยบ่จักของมาผัดลังเทื่อเพิ่นฮอดบ่มีเพิ่นฮะ
ยังบ่ฮอดโล มึงเบิ่งยังบ่ฮอดโลหนึง
ลุบแล้วซะกูซื้อฮะ
เดโลหนึง
ลุบแล้วมื้อหน้าสลายอีหลีอันนี้ฮะ ป้าทุกคนเราขายหลายอีหลีมาอุดหนุนซอยเราเด้อจ้า
เออนะ กายไปจริง
<laughs> เอายังหัวได้ซื้อ หาถ่ายรูปซื่อๆหาบ่ได้ซื้อถามมันกว่า ขอถ่ายเด้อจ้าป้ามีหน่อไม้มีมะเขือเด้อทุกคน หน่อไม้เผาอีกปลาเราก็มีเด้อจ้า มีปลาขอพร้อมเนาะ
มาโลกกูเจ็บกิโล
ปลา
ถ่ายกิโลนี่นะกิโลนี่นะ
งามอีหลีเนาะ
ใจดีเด้เนาะ
ขอถ่ายเด้อจ้าพอได้เบิ่งเวลาเฒ่าพิมพ์เข้าไปเบิ่งกับใครแน่เนาะ
นี่นะกิโลนี่
ปลาจิหล่อก็มีเนาะทุกคนเนาะ
เท่าเลยสิอยากเบิ่งยังทันเด้
หัวขางามแต่หัวขาฮะเนาะ
อ งามงามหมด
เอากะขาวแล้วว่างามหามังหุ่งพร้อมเด้อจ้า มีหน่อไม้อีกหน่อไม้เถอะนะ หน่อไม้เผา
เออ
เฮาบ่ซื้อมื้อนี้เฮาก็มาซื้อมื้อหน้าเนาะเฮาถ่ายไว้เนาะ
แม่นแหละ
ใจดีไปผักเสริมงามอีหลีเนาะสบายดีน้อย
สบายดี
ผักเสริมคืองามแท้เอื้อย
งามงามได้ซื้อซอยแน่
เสียดายเด้แม่
ข่อยว่าแล
งามอีหลี้เนาะเอื้อยเนาะเอื้อยก็เอื้อยคน้งามเนาะเอื้อยเนาะ
วเอื้อยเอิ้นแล ว งามใจดีพ่อแม่ใจดี
ใจดีพร้อม <laughs> เอาหยังเด้เสือเอื้อยเฮานี่เนาะ
ซอยเอื้อยสลัดเอื้อยก็งามผักกาดเอื้อยก็งาม
บ่เอาหยังเด้เอาบ่มี เอา10,000ไปสวยเอื้อย
นี่
เด้ๆแล้วยิ้มแล้วบัดนี้
ใจดีได้แพงได้
<laughs> ใจดีได้ไหมค่ะเนาะ
หอม2 มัน 5,000
ผักบ้งเด้จ้ะ
ฮะ
มา2,000บ่ผักบ้งฮะ
ผักบุ้งฮะ3 คน 10ก็ได้ละ
เว้าม่วนแท้ๆ
3 คน 10 ผักบัว2 อัน 5
ผักบัวเลย2 อัน 5
จ้า
สลัดเฮาก็ บ่ได้ซื้อเฮาหันเพิ่นติดนี่เฮาเบิ่งซื่อๆ
สลัด4 มัด 10 ก็ได้ เอาเบย 5,000เขาสวย
เอาตรงงามๆเด้อให้เฮาหาเด้อ
งามล่ะ
เฮาซื้อแล้วหากซื้อซอยเจ้าอีก
จ้าขอบใจหลายๆเด้อหล่ะเด้อ
จ้ามื้อหน้าสิมาซื้อซอย
จ้า
มื้อหน้าไปลิ้นห่านเฮานี่กว่ากับอีแรงอะชวนมันไปแหน่
ขึ้นฮอดอีก้อย
ตอนแลงเด้อ
ขึ้นฮอดอีก้อยเด้
เงินบ่
เฮ้
มื้อหน้าให้ไปตอนแลงให้ได้ตอนอันเฮาหม่งเวียก3
แม่นแม่น
โมงเฮาก็แล้วเลย
เออเออบอกอีแรงเด้อบอกอีแรงชวนเด้อ
ซุมเจ้าก็ขึ้นห้านเลย เออเจ้าก็ชวนเลยแหละ
เออเออ
ชวนไปโลดเฮาสิต้อนรับบ่ดีดอก
กูน่ะอายไปกันนะ
<laughs> ต้อนรับอย่างดีเลยจ้า
เจ้าต้นหับหลายโพดข่อยน่ะอาย
ไปก่อนเด้อเอ้ยมื้อหน้าสิมาแวะใหม่
จ้าขอบใจเด้อค่ะซื้อโฮมรวมซอยให้แล้วเงินค่าโฮมรวม
จ้า เอ้าคือหายไปเสาะหาพันโอ้ยเนาะไม่ขาก็ขี่ลงขี่ลืมทุกคนเลย
ให้แล้วเนาะแม่นแหละ แม่น
<laughs> มื้อหน้ามื้อหน้าเฮ้ย เออนี่เป็นโซนเฮ็ดเนาะขาย มื้อหน้าเดี๋ยวสิซื้อเฮ็ดเพืองไปแกง
มาเด้อมาซื้อเห็ดนางฟ้าไปแกงเด้อ
จ้า นี่มีเฮ็ดนางฟ้า เครื่องแกงหน่อไม้จังซี่ซะทางนี้เนาะเป็นโซนนี่นะ ไม่ค่านี่มาซื้อซอยลาวหน่อยเด้อไปไกลไปไกลมาจ้า
เด้อ
มีเครื่องแกงหน่อไม้มีครบทุกอย่าง
น้ำจะดอกจะนางก็มี
น้ำยานางก็มีไม่ค่าว่ะ ถุง2,000เนาะ3,000เนาะ
3,000 2,000มีสองอย่างมีสองราคา
จ้า จ้า มีหมากบวบทุกอย่างนะแกงหน่อไม้ โซนผักเด้อทุกคนจ้า งามบรีผักจ้ะ ป้ามาเพาะเห็ดปวกอะไรมีทางนี้ อยู่นอกเขามีแต่เห็ดอันนั้น
เฮ็ดโป้สามเฮ็ดต้า
ฮะ
เฮ็ดต้าผมได้เฮ็ดโป้เฮ็ดต้า
แม่นใช่ปะ ป้ามีแมงแคงผมเนาะทุกคน
แมงแข้งกบแมงจิก
แมงแคงอยู่ในกกจิกแซ่บ เห็ดเพื่อเห็ดปวก หลายเนาะเห็ดปวกทางนี้กะ
นี่มาเขิงนี่งามงาม
ทางนี้ก็เป็นพายหมักเพชร พามาเลาะโซนผักเนาะทุกคนเนาะ เครื่องแกงหน่อไม้อีก คนหลายเลย
หลายผู้ใดก็มาซื้อ
หลายเลยชนเนาะ มีค่ะคนงาม ขายปิ้งฮอนดอกปิ้งปลาทูจ้า
ไปค่ะ ไปซะอีกเป็นยังบ่เอาซ้ำมาดูนะ ไปซะ
ยังบ่เมื่ออยู่เนาะขายสมพักนี่เนาะ ขายสมพักทางนี้เนาะ มีสมตีนจ้าทุกคน ทงละ10,000สมตีนตัวนี้ทงละ5จ้า พักเฮานี่แหละป้งไว้นี่ก็ได้มีจ้าจังมาเอา จนเฮาลืมเฮาว่าสิเมื่อเลยเด้ เฮาลืมเลยตามไปเอาอันนะ โซนพักเด้อจ้าทุกคนมีแต่พักจ้า โซนปลาแดกนำปลาแดกขายตามใส่ตามจ้าทุกคน ปลาแดกเราแซ่บแซ่บเลยนี่ ซื้อประจำเสาหลาเมื่อใส่ตำเนาะ ปลาแดกแซ่บจ้าทุกคนไปไกลมามาซื้อซอยเล่าเด้อจ้า โซนทางนี้ก็ขายเครื่องแกงหน่อไม้จ้า
มาซื้อ
<laughs> จ้าเดี๋ยวมาเด้อไม่ค่าห้องเลยเนาะ
เครื่องแกง
มีเฮ็ดเครื่องแกงหน่อไม้เด้อจ้า อยู่ตลาดเซโน ตลาดจีนเนาะเขาห้องเนาะ เป็นตลาดจีนจ้า
ตลาดจีนเซโน
นางวาดเพิ่นไปอันน่ะอีกเลยเนาะห้องหมอเนาะเห็นเพิ่นไปนั่งกินข้าวเปียก
ไปตลอดนะ
เบิ่งลูกเพิ่นคือว่าอันน่ะอยู่
เป็นไข่ ใส่ที่เรานั่นแหละ
มักบวบคือกัน อันนี้เฮ็ดเค็มใส่แกงหน่อไม้เนาะโอ้เป็นถาดละ5,000แม่นบ่
เจ็ด
7,000เลยเนาะ
หลายเลยเนาะ
ถาดละ7จ้าหลายเลยผักขะแยงน้ำยานาง
มักย่อง
มีหมักจองพร้อม มื้อน่ะให้เอื้อยมาเฮ็ดมื้อน่ะ คือว่าบ่มีได้มาใหม่บ่หมักจองนี่
เออมาใหม่
ไปลาบกินแบบลาบเทานี่แซ่บได้มื้อหน้าก่อนจังสิชวนกันเฮ็ดกิน ก็ว่าบ่มีว่าหมักจอง
มาใหม่ดิ มาที่นี่
หมักจองจ้าทุกคนเคยกินอยู่บ่น้อ มื้อหน้าเสาหลาสิซื้อไป เฮ็ดกินลองเบิ่งเนาะทุกคนเนาะ หมักจองมาแต่ปักเซจ้า ทางนี้ก็เป็นร้านขายหมูเด้อทุกคนเด้อ
มื้อนะเอาแล้ว โอเคโอเคโอเค
ซี้นหมูจ้ามีค่าคนสวย โซนผักแล้วก็โซนซี้นหมูนำเนาะทุกคนเนาะ
4-5 โลเนาะ
อ่ะ น้องเมย์ ไปโซนหยังน้องเมย์ฮะสิไปเอาหยัง
ไปเอาตับมาปิ้ง
จ้า
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
จ้ามาเด้อมาเด้อ <laughs> เลยมาซื้อซอยเด้อ
ซื้อซอยลูกค้าเด้อ มาได้ ลูกค้าขายดี
จ้า มีตอกมัดก้าเนาะทุกคนเนาะ ตอกมัดก้าก็มีไหมค่ะวะ
บอกลูกค้ามาซื้อซอยเด้อตอกมัดก้าก็มีสิ้นหมูก็มีหนังเค็มก็มี
จ้า อยู่ตลาดได้นี่เนาะ
ตลาดอันยังก็เฮ้ยตลาดอัน สัง
<laughs> ตลาดจีนเชโน เป่าสิแล้วกัน
ครบวงจร
เป่า
ตลาดจีนครบวงจร
เอาห้องแบบนั้นแหล้วหูจักรถดอกมีสิ้นหมูพร้อมเนาะ
ตลาดครบวงจรเซโน
จ้าผู้แม่ค้าขายปิ้งไก่เนาะนะคะ
ตลาดเช้าครบวงจรเซโน
จ้า
มีสิ้นหมูมีตอกมีหนังเค็ม ตอกมัดก้าก็มาเอาโลด
จ้ามีหลายเนาะหลายแนว มาซื้อซอยเพิ่นนี่เด้อทุกคนหนังเค็มพร้อมแซ่บๆเลย
ปลาแดกนัวก็มีเด้อ
จ้า
แตงม่วงก็มีมาแล้ว
แม่ค้าพูแล้วแล้วปลาหาจ้า
ฮะ
แล้วปลาแล้ว
โอ้ยแล้วแพงเขาจะสิปี้
ครัวงามอยู่บ่มื้อนี้ฮะ
งามคือเจ้าแล้ว
แม่นสิบอกก็ได้ว่างามคือคนขายเนาะ
งามคือคนซื้อ
แม่นบ่ขอบใจขอบใจจ้า
คนขายนะคนขายนี่ขี้ได้
คนขายมันอันนั้นเลยเนาะมันสิเข้า50เลย
โอ้ยหากะ19ครึ่งโอ้ย
แม่นสิบอกโอ้ยขอโทษขอโทษซะ
บอกเขาเลยว่า 19ครึ่งเด้อ
<laughs> จ้าบ่ให้กินบ่ม่วงฮะ
เอาจากกินก็กินเลยสิอย่างยังเอา
เออเดี๋ยวไปเอาอยู่พุ่นซะเออขอบใจขอบใจ
ก็ได้ไหมเนี่ย
มีหนังเค็มทุกคนเนาะ สบายดีไหมค่ะคนสวย ขายดีบ่
พอได้ขายอยู่
จ้า
ลูกค้ามาซื้อซอยนี่
ลูกค้ามาซื้อซอยไหมค่ะคนสวยเนี่ยเด้อ หนังเค็มไปแต่แซ่บเนาะทุกคนเนาะ งามไปเลยหนังแล้ว มื้อหน้าเด้อสิมาซื้อซอยจ้า ทางนี้เป็นโซนหมักเพชรอีกแล้วทุกคน
ซื้อบ่ผักบุ้ง
ผักบวงเนาะ ไปน้องเมย์
ไป
มาโซนอันนี้อีกแล้ว
เพชรโลหะ
มาทางนี้เมย์ เครื่องตำเนาะนี่เนาะ เฮาเอาแล้วบ่เครื่องอันนะ เฮาหิวไปเบิดแล้วบ่น้องเมย์ ทางนี้ก็ขายส่งเนาะทุกคน พาไปเอาตับกับขาเป็ดเนาะทุกคนเนาะ มาห้านขายผักอีกแล้วจ้า ซื้อแล้วมื้อหน้ามื้อหน้า หมากแงวหมากใหญ่เลยเนาะหวานบ่ฮะ ฮะ แล้วมันสม ทุกคนหมากใหญ่ใหญ่เลยไปแต่แซ่บเลยเนาะ งามเด้อจ้า กลับมาห้านเก่าอีกแล้วจ้า ขายผักทอดไปขายผัก ป้ามีหมากสลีมี จ้าย่าแล้วมาเห็ดแนวนี้มันสบายกว่า แม่น
กระปูน้อยผักกระแยงเด้อ
ยังขายคือเก่าหาแล้วอยู่ห้านคือเก่า
กระปูน้อยตำมา ต้องหั่น
ป้าไปแต่แซ่บเนาะ
แม่น
ซื้อบ่เนาะแม่มื้อนี้ตำหมักตองบ่ เฮาผัดยาเฮาตำบ่แซ่บ มากเท่าไรหมักตองหาเนาะ
ต้องค่ะโลละ10
สมมุติเอาบ่หลายเด้จ้ะ
บ่หลายเป็นโลก็เอา
กระปูเฮายังอยู่มื้อน่ะเอาแต่หมักตองนี่บ่ เอาไปตำกิน เอาแบบใดมันสิแซ่บฮะหรือว่ามันแซ่บบ่มันเป็นแบบนี้กะฮะ
แซ่บเบิด
เฮายังอยู่เอาจะว่าหลายโพดเอา5,000เด้อเอาออกเด้อจ้า เอาออกโลด หายังหลายอยู่ เอาผักขะแยง5,000
จำตอกเลยเนาะ
แม่นสิตำหมักต้อง ป้านี่ใช้หมักเผ็ดงามค่ะ
งามเบิดบ่
กระปูเฮาหายังอยู่ก็เฮาสิบ่ซื้อเฮายังอยู่ มื้อหน้าเฮาจังสิซื้อ แม่น
ได้จ้าตำมักตองผักขะแยง10,000
เป็นเท่าไหร่แบบนี้
กีบ
10,000มีอยู่บ่เนาะ10,000นี่ หาไปหน่อยให้เราก่อน สิได้ให้เจ้าทอนแหละ หาใบน้อยก็บ่มีก็น้อยแหละนี่จ้ะ
ตำมักตอง
ตำบ่มีมื้อนี้มี
วันนี้สิพากินตำเนาะทุกคนเนาะ
ตำหมักตอก มาเอาขาเป็ดจ้า
พอจะกินอยู่
ยังอยู่มื้อน่ะก็พอแหละ แล้วแหละ
มาแล้ว
มาแล้ว ใส่เรียบร้อย
ยัง
มาเอาตับกับขาเป็ดเนาะทุกคนเนาะ ตัวนี้เป็นโซน มักเพชรเด้อจ้า ไม่ค่าก็ยิ้มอยู่ช่วงใส่ถือเลขไปจากวันนี้เนาะ เมื่อหน้าที่ซื้อมันยังอยู่ คือว่าซื้อเมื่อวานนี่เนาะ น้องเมย์ น้องเมย์ซื้อยังนะฮะ เอาก็ซื้อเลย คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะทุกคนเนาะ